สำหรับเพื่อนครูและนักเรียนที่ต้องการจะชมแบบต่อเนื่องนะครับท่านสามารถไปที่ช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Krusorn เพี้ยนเสนาะดนตรีไทย จากนั้น ไปเลือก playlist นะครับแล้วก็ เลือกชั้นเรียนที่จะเรียนได้เลยครับ แผนการสอนที่สอดคล้องกับวิดีโอหรือคลิปนี้ก็คือสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือของพวนั่นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนครูนะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิชาดนตรีหน่วยการเรียนรู้ที่สี่หลักการขับร้องเรื่องที่สิบสองหลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยเดิม ตัวชี้วัดสศลา สองจุดหนึ่ง ป สี่ ข้อ ห้า ร้องเพลงโดยใช้ช่วงเสียงที่เหมาะสมกับตนเอง เรามาดูกันนะครับ หลักและวิธีการขับร้องเพลงการขับร้องเพลงก็คือการเปล่งเสียงร้องออกมาเป็นถ้อยคำให้สอดประสานไปกับทำนองจังหวะและเนื้อร้องของบทเพลงนั่นเองนะครับ หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยนะครับมีดังนี้ข้อหนึ่งก็คือศึกษาเนื้อร้องทำนองความหมายของเพลงให้เข้าใจนะครับอย่างเช่นเพลงนี้ มีความหมายอย่างไร ความรักความเศร้า ความคิดถึง นะหรือความสุข นะครับต้องอ่านเนื้อร้องให้ดีว่าเขาสื่ออย่างไรและทำนองเป็นอย่างไรนะครับข้อที่สองนะครับก็คือออกเสียงตัวรอเรือลอลิงควบกล้ำให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ข้อที่สาม รักษาระดับเสียงให้คงที่และขับร้องให้เข้ากับเสียงดนตรีนะครับ ก็คือร้อง ให้เสียงเสมอกันนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าหัวเพลงนี่เสียงดังนะครับท้ายเพลงเสียงแผ่วหรือ หัวเพลงเสียง แผ่วท้ายเพลงเสียงดังอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับอยู่ดีๆก็ กระชากเสียงขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ ผู้ฟังนั้นเกิด อาการที่ว่าตกใจนะครับต่อไปนะครับข้อสี่ขับร้องให้ถูกต้องตามวรรคตอนของเพลงนะครับ อย่างเช่น ยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนอย่างเงี้ย เวลาเราร้องนะครับจริงๆแล้วมันจะต้องร้อง ยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนแบบนี้นะครับจะต้องแบ่งวรรคแบ่งตอนถ้าเราแบ่งวรรคแบ่งตอนไม่ถูกแล้วก็จะทำให้ความหมายในบทเพลงนั้นเปลี่ยนไป หรือทำให้ไม่ไพเราะไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับข้อที่ห้านะครับเอื้อนเสียงให้ถูกต้องตามจังหวะของเพลงได้สม่ำเสมอนะครับเสียงไม่ตกนะครับอย่างเช่นเพลง แขกประเทศนะครับ พุทธานุภาพโอ้ยนำพลเกิดสันพมงคลเอ้ยน้อยใหญ่ นะครับ เสียงเอื้อนเนี่ยก็คือเสียงเออ ยนะครับเออเออเอยเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงเอื้อนนะครับจะต้อง ให้ถูกต้องแล้วก็สม่ำเสมอเสียงไม่ตกนะครับข้อที่หก แสดงอารมณ์ตามเพลงซึ่งจะทำให้ ผู้ฟังนั้นเกิดอารมณ์คล้อยตามเช่นการใช้น้ำเสียงใบหน้าท่าทาง ต่างๆนะครับ เช่นเพลงเศร้าเราก็แสดงอาการสีหน้าเศร้านะครับเพลงไหนที่มีความสุขเราก็ยิ้มแบบนี้ นะครับ นั่นคือการถ่ายทอดอารมณ์บทเพลง ต่อไปนะครับ การปฏิบัติตนขณะขับร้องเพลงไทยนะครับการปฏิบัติตนเนี่ยขณะขับร้องเพลงเนี่ย มีสองอย่างก็คือท่านั่งกับท่ายืนนะครับข้อหนึ่งถ้าเป็นท่านั่งนะครับผู้ขับร้องควรนั่งพับเพียบ หลังตรงด้วยกิริยามารยาทที่สำรวมไม่ขยับตัวไปมาขณะขับร้องควรหันหน้าไปทางผู้ชมนะครับแล้วก็พยายามสบตากับผู้ชมบ้างนะครับอย่างเช่น ในรูป ด้านล่างนี้นะครับที่ยกตัวอย่างให้ชมนะครับต่อไปข้อสองนะครับท่ายืน ท่ายืนเนี่ยผู้ขับร้องควรยืนหลังตรงแยกเท้าออกจากกันเล็กน้อยนะครับจะทำให้ปอดเนี่ย บริหารได้ดีนะครับแล้วก็มีกำลังในการร้องได้ดีนะครับเคลื่อนมือและเท้าอย่างสำรวมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสรุปความรู้นะครับ การศึกษา หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยเดิมที่ถูกต้องจะทำให้เราสามารถร้องเพลงไทยเดิมได้ถูกต้องและมีความไพเราะน่าฟังมากขึ้น นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรม ใบงานนะครับใบงานของเรานะครับเรื่องหลักวิธีการ และการขับร้องเพลงไทยเดิมนะครับตัวชี้วัดสศาลา สองจุดหนึ่ง ป สี่ ข้อห้านะครับนักเรียนก็ เขียนวันที่เดือนพศนะครับชื่อชั้นเลขที่ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกขับร้องเพลงลาวดวงเดือนหรือเพลงลาวเสี่ยงเทียน มาหนึ่งเพลง แล้วขับร้องให้เพื่อนและครูฟังพร้อมกับ ให้คะแนนนะครับในที่นี้เพื่อนครูท่านใดนะครับที่ไม่มีใบงานก็สามารถไปโหลดที่ ข้างล่างนี้นะครับที่คำอธิบายที่ผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับให้คุณครูโหลดไปใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้เพลงที่ เพลงที่คุณครูเลือกมานะครับ ที่ร้องง่ายที่สุดนะครับ ในแผนการสอนจะเป็นเพลงลาวดวงเดือนนะครับแต่คุณครูก็ จะ เอาเพลงนี้เพลงลาวเสี่ยงเทียนนะครับซึ่งร้องง่ายกว่าลาวดวงเดือนมาใช้กับนักเรียนนะครับให้นักเรียนได้ฝึกกัน เนื้อร้องนะครับเป็นของคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงนะครับทำนองเป็นของลาวเสี่ยงเทียนดั้งเดิมนะครับ เพลงนี้ก็ สามารถเราสามารถที่จะนำเนื้อร้องไปใส่ได้ในทำนองนะครับลาวทำนองเนี่ยลาวเสี่ยงเทียนมันก็จะเป็น ลาลาลาซอลาโดซอนฟามีเรซอนลาซอนซอนถ้าเราสมมุติ เอาเนื้อเพลงอื่นไปใส่นะครับอย่างเช่นเพลงของแหยมยโสธรนะครับเพลงกลับมาทำไมเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับก็จะเป็นมาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา แต่อันนี้ จะขึ้นด้วยท่อนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเนื้อร้องมีดังนี้นะครับ ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ตั้งใจ วันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจ วันทา โน้มเคารพ บูชา พระศาสดาของชาวพุทธ โน้มเคารพ บูชา พระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระการุณเลิศล้ำ ทรงน้อมธรรมสู่มนุษย์ พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ทน พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ทน เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนครับ เดี๋ยวคุณครูนะครับ จะวางลิงก์ไว้นะครับลิงก์ที่เขาร้องเพราะๆไว้นะครับอันนี้คือการร้องเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่ คำอธิบายคลิกไปชมกันได้นะครับว่าตัวอย่างที่ดีการร้องที่ไพเราะนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น คำถามท้าทายคำถามสุดท้ายคำถามท้ายสุดนะครับ มีดังนี้ การขับร้องเพลงไทยเดิมได้ถูกต้องมีประโยชน์ต่อดนตรีไทยอย่างไร อีกครั้งนะครับการขับร้องเพลงไทยเดิมได้ถูกต้องมีประโยชน์ต่อดนตรีไทยอย่างไร นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ที่ นะครับช่องคอมเมนต์หรือช่อง แสดงความคิดเห็นนะครับ พิมพ์คำตอบนะครับ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่โรงเรียนจังหวัดแล้วก็กดส่ง เพียงเท่านี้กิจกรรมการ ขับร้องเพลงไทยเดิมนะครับเรื่องที่สิบสองป สี่ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครูนะครับมีประโยชน์ต่อนักเรียน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องครูสอนเพี้ยนเสนาะดนตรีไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ